สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับผมของรถยนต์ Suzuki ในประเทศไทยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับโรงงานของ Suzuki นะครับก็ได้มีการยุติการผลิตแล้วนะครับสำหรับประเทศไทยครับในส่วนของรถ Suzuki Celerio นะครับที่มีจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นรถที่มีการผลิตไว้นะครับแล้วก็สต็อกเอาไว้นะครับผมเพื่อจัดจำหน่ายให้กับ ลูกค้าแต่ละท่านนะครับผมแล้วก็ในแต่ละโชว์รูมนะครับผมได้มีการจัดสั่งรถไปนะครับผมตอนนี้นะครับก็มีบางรุ่นบางสีนะครับของ Celerio แล้วก็ Suzuki Swift นะครับได้หมดจากสต็อกไปแล้วด้วยนะครับผมก็คือว่าจะเหลือเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับรุ่นที่ผลิตในประเทศไทยครับโดยแผนการหลังจากนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นการนำเข้ารถยนต์นะครับอย่างเช่น Suzuki Fronx นะครับจากต่างประเทศครับก็คือประเทศอินโดนีเซียนะครับมาจำหน่ายในประเทศไทยครับโดย Suzuki Fronx นะครับก็จะเปิดตัวในเดือนกันยายน 2568 ปีนี้นั่นเองนะครับผมก็ติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจออกรถ Suzuki Celerio แล้วก็ Suzuki Swift นะครับก็แนะนำให้รีบทำการจับจองแล้วก็เป็นเจ้าของนะครับสามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับที่ปรึกษาการขายการ์ฟิลครับก็จะอยู่ที่ Suzuki BNT สาขาอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับผมก็จะมีการบริการจองรถออนไลน์ส่งรถฟรีแล้วก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่นะครับก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของขั้นตอนการออกรถเลยนะครับสามารถเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตกันแค่นี้ก่อนนะครับผมก็รีบๆนะครับใครสนใจ Celerio กับ Suzuki Swift ก็รีบทำการจองเป็นเจ้าของรถกันได้เลยครับ